ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีวันเข้าพรรษา พิธีหล่อเทียนพรรษา ณ วัดสันกลางเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา อยู่ประจำที่ ไม่จาริกไปค้างแรมตามสถานที่ต่างๆ เป็นระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน เว้นแต่มีกิจจำเป็น วันเข้าพรรษาเริ่มต้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด และสิ้นสุดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งวันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมหล่อเทียนพรรษานี้ เทศบาลตำบลสันกลาง นำโดยนายสมศักดิ์จีนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลสันกลาง พร้อมด้วยบุคลากร คณะครู และนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลาง ร่วมกันจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา เพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น กิจกรรมบูรณาการในชั้นเรียน เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษา การหล่อเทียน และการถวายเทียนพรรษา